เรียกว่าเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับสโมสรวิกตอเรียนาฮิเมจิวันนี้นะครับเจอกับทีมที่เบาๆสบายๆนะครับผมบุมบิมเองก็ลงแข่งประมาณ2เซตนะครับเซตที่3โค้ชก็ให้ไปพักก่อนนะบุมบิมเธอเนี่ยไปพักผ่อนเลยนะครับในขณะที่อิโนอุเอะนะครับอาริสะอิโนอุเอะก็ได้พักเช่นเดียวกันนะครับผมอย่างไรก็ตามลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นที่2รอชิงชนะเลิศแล้ว week หน้าวิกตอเรียนาฮิเมจิน่าจะชิงอย่างแน่นอนครับก็รอลุ้นนะครับว่าจะได้แชมป์ลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น2หรือไม่สำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีวิกตอเรียนาฮิเมจิเราก็เป็นกำลังใจให้ครับในส่วนของคลิปนี้แอดมินก็มีไฮไลท์แมตช์ล่าสุดเลยนะมาฝากทุกคนกันไปรับชมเลยครับ
Start the game.
แมตช์หน้าเจอกันนะทุกคนรอบชิงยังไงก็เชียร์กันด้วยนะครับ